ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ความรักกันนะคะ ความรักนะคะ ของผู้ที่เกิดวันพุธประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความรักของคุณค่ะ เรามาดูนะคะสำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่คุณได้ไพ่ราชาดาบ ถ้าคนมีคู่ได้ไพ่ราชาดาบปีนี้นะ ชาววันพุธคะ คุณต้องระวังเรื่องอารมณ์หน่อยนะ อารมณ์ความใจร้อน หรือบางทีไม่ค่อยฟังคนรักหรือไม่ ชอบตัดสิน ชอบชี้นำ ชอบบงการนะ ระมัดระวังความกระทบกระทั่งที่อาจจะเกิดขึ้นภายในครอบครัวกับคนรักหน่อยละกันนะคะ เพราะบางทีเราใจร้อนน่ะ เราเอาแต่ใจหรือเปล่า เราไม่รับฟังใครไหม ถึงได้มีไพ่หกถ้วยมาในตำแหน่งการรับฟังนิดนึง ไพ่ราชาดาบอ่ะ จริงๆเป็นผู้นำนะคะ คุณผู้นำ คุณเป็นคนเก่ง แต่บางทีการที่เราแบบเขาเรียกว่าตัดสินคนอื่น ทั้งๆที่ยังเรายังไม่รับฟังเขาเนี่ย ก็ไม่ได้ส่งผลดี โดยเฉพาะคนคนนั้นเป็นคนรักหรือเป็นคนในครอบครัวนะคะ เปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันนะคะ บางครั้งสิ่งที่เราคิดอยู่อาจจะไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เปิดใจฟังซึ่งกันและกันในความคิดของคนรักคนใกล้ตัวเรา จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณค่อยๆดีขึ้น ไม่ได้ดูแย่นะ แต่มันหมายถึงว่าบางทีเราเผด็จการมากเกินไปไหม เจ้าอารมณ์ไหม ไปใส่อารมณ์คนรักมากเกินไปหรือเปล่า ระวังความกระทบกระทั่งที่อาจเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเราหวังดีอ่ะ พอเราหวังดีปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นความไปสร้างความกดดันให้คนรักหรือไม่ อันนี้ต้องระมัดระวังนะ มันค่อนข้างบอบบางนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของคนมีคู่ของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ คนโสดค่ะ คนโสดได้ไพ่จักรพรรดิอ่ะ ถ้าไพ่จักรพรรดิค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการได้พบใครบางคนนะ เป็นผู้นำ ผู้ที่เกิดวันพุธวันพุธนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักถูกใจและเป็นรักต่างวัย เป็นรักต่างชาติ หรือเป็นรักที่มาจากคนที่มีอำนาจน่ะ คนที่มียศ หรือเป็นลักษณะ คนที่มี เขาเรียกว่าทำงานส่วนราชการก็ได้ มีหน้าที่การงานดีอ่ะ หน้าที่การงานเติบโต เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของบริษัท มี power ในการ support ดูแลคุณ อุปถัมภ์คุณ ปีนี้นะ ใครที่รอในเรื่องของความรักต่างแดนต่างชาติต่างศาสนา หรือว่าเป็นลักษณะการเดินทางไปพบคนรักที่ต่างประเทศ ก็มีโอกาสพบความสำเร็จ และเป็นความมั่นคงด้านความรักเกิดขึ้น เรียกได้ว่าความรักค่อนข้างสดใสสำหรับคนโสดอ่ะ ได้พบคนถูกใจแล้วก็เป็นผู้นำให้กับคุณได้ ในทุกๆด้านอุปถัมภ์ช่วยเหลือดูแลสนับสนุนคุณที่นี่อยู่ที่คุณแล้วนะคะว่าคุณน่ะปรารถนาใครบางคนมาเป็นผู้นำชีวิตหรือไม่นะ เพราะบางทีเนี่ยบางคนก็ไม่ต้องการ บางคนให้ต้องการแค่ดูแลหัวใจความรู้สึก แต่บางคนต้องการให้ support ทุกอย่างเลย อุปถัมภ์ทุกอย่างเลย ดูแลทุกอย่างเลย อันนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วนะ คุณมีโอกาสได้เจอใครบางคนที่คุณปรารถนาและรอคอยอยู่ ก็ตัดสินใจดูนะคะว่าถูกใจคุณหรือไม่ในด้านต่างๆ หรือไม่อย่างไร เรียกได้ว่าในปีนี้จะพบคนถูกใจแล้วกันนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจเนาะ และนี่คือความรักนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดและก็คนมีคู่ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ